สูตรนี้ค่อยเป็นค่อยไปครับผม ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ สี่ร้อยห้าสิบ นะครับผม หกพันสามร้อย แล้วนะ เรียบร้อยครับผม เจ็ดพัน เรียบร้อยนะครับผม
โจรสล็อตไป คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความมันของผู้เล่นเท่านั้นมิได้มีเจตนา ชักจูง ยุยง ปลุกปั่น ให้เล่นการพนัน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำไป
เอาละครับผมก็อยู่กับผมหลามแดงช่องโจรสล็อตนั่นเองนะครับผมอ้าวถอนเงินแล้วลืมเติมนะผมเดี๋ยวเติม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 อ่าโอเคครับผมเติมเงินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะใส่มา ห้าพัน นะครับผมก็เกมนี้เกมนี้จริงๆจะมีสูตรอยู่นิดนึงนะครับผมก็คือให้เวลาเราเล่นน่ะให้เราเลือกไปที่คูณสามอันนี้เลยนะครับผม มันก็จะมีโอกาส เนี่ยเห็นไหมตรงช่องเนี้ยอ่า มีโอกาสในการคูณ ที่จะได้ตัวคูณที่แบบได้คูณสามนะครับผมแต่เงิน bet เราก็จะเพิ่มด้วยเป็นสามอัน ไหนวะอ่ะสมมุติว่าเรา bet หนึ่งบาทนะครับผมทางตัวเกมก็จะเก็บเราไปสามบาทนะครับผมอันนี้ก็จะเหลือสองอันนี้ก็จะเหลือสามแต่ว่าเราจะมีโอกาสสุ่มในการคูณสามด้านบนนะครับผมก็เกมนี้ไม่มีฟีเจอร์ซื้อซื้อฟีเจอร์อะไรไม่มีนะครับผมก็หมุนมือนะครับผมหรือจะกด auto ตรงนี้ก็ได้โอเคเริ่มกันเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง auto spin ไปก่อน อืมผมจะ auto spin สามเนี่ยไปสักสิบรอบ เหมือนไล่ตาเขาเรียกไล่ตาทิ้ง ปรับไม่มีอะไรนะครับผมเทอร์โบด้วย ไม่มีอะไร มันเทอร์โบยังไง อ่า มาแล้วครับผมสามสิบบาทแรกของเรา อ่าอีกสามสิบนะครับผมเล่นเบาๆเล่นเบาๆทุนห้าพันนะครับผม อ่าถ้าใครแตกถ้าใครอยากแตกเยอะๆเนี่ย ต้องรอหน่อยนะผมเพราะว่า เดี๋ยวถ้าเกิดว่าผมหมุนไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ฟีเจอร์นะครับผมผมก็จะ ขยับมาเป็นเล่นทีละสิบห้าบาทนะครับผมพอเล่นสิบห้าบาทปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็น สี่สิบห้าเห็นไหมเห็นไหมใครไม่เข้าใจก็ลองปรับเล่นๆกันดูเดี๋ยวก็จะเข้าใจเองนะครับผม อ่ะหมุนไปอีกสิบรอบไปสริมสริม ไม่มีคูณสามเลยนะคูณสามยังไม่ออก โอเคครับผม อ่าผมก็จะปรับเบ็ดขึ้นนะครับผมเพื่อความเร้าใจ ไป กดมือเลยไม่ออโต้ละกดมือรู้สึกจะมันกว่านะ สี่ ไม่รู้กดไปเท่าไหร่ละ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามมาแล้วผม โอเคพอได้ปุ๊บ จริงๆควรลดเบ็ดนะแต่ว่าผมจะเริ่มที่เจ็ดละกันผมว่าสามมันน้อยไปนะครับผมอ่ะไปกันต่อครับ หนึ่ง ส อง สามอ่าโอเคครับผม ต่อเนื่องกันเลยหนึ่ง สองเอาให้ครบสิบอ่ะสาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่าเรียบร้อย นะครับอีกสามสิบบาทอ่ะต่อเนื่องหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าอ่าเก้าครับผม ก็ต่อเนื่องครับผมถ้ายังได้ภายในสิบตาก็ต่อเนื่องไปเลยนะผมยังไม่ต้องเพิ่มเบ็ด อ่ะกี่ตาแล้วไม่รู้ผมมโนว่าเป็นสี่แล้วกัน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบแล้วครับผมเพิ่มเบ็ดเพิ่มใหญ่แล้วผมเป็นสี่สิบห้านะครับผมอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมได้มาแล้วนะคูณหนึ่ง เห็นไหมฮะสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ประมาณนี้ประมาณนี้ถามว่าเล่นสิบห้าต่อได้ไหมก็ได้นะครับผมถ้า ทุนคุณหนานะครับผมอันนี้ผมเตรียมมาน้อยมีแค่ห้าพัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบแล้วเพิ่มครับ อันนี้อีกสิบตา หนึ่ง สอง อ่าเก็บเรื่อยๆครับผมจาก ห้าพัน ตอนนี้กลายเป็น ห้าพันห้าร้อย แล้วนะ สูตรนี้ค่อยเป็นค่อยไปครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ยังไงก็มีแจกแน่ครับผม สามอ่าสามเราก็ต่อเนื่องกันไปเลยครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอ่าเจ็ด หนึ่ง สอง สาม <coughs> เสียงผมอ่อยนะ มันพูดเยอะอ่ะ อ่าห้าตาเจ็ดสิบห้าเหมือนจะไม่ค่อยคุ้มนะถ้าแบบเล่นเจ็ด พอเราได้เจ็ดสิบห้า อ่าหมุนสิบตาโอเคยังคุ้มอยู่ หมุนสิบตาได้เจ็ดสิบห้า เก็บมาเจ็ดสิบห้าครับผมเก็บเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆคือมันเป็นสูตรไงเข้าใจปะเออ ถ้าได้ก็เก็บมาถ้าไม่ได้ก็เพิ่มเบ็ด สามหรือเปล่าสี่ ห้า หก เจ็ดเจ็ดครับผมได้มาอีกแล้วเจ็ดสิบห้านะครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบสิบตาไม่มาเพิ่มเบ็ดเลยครับผม หนึ่ง สอง สองตา สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ก็ตอนนี้นะ ทุนของเรา ทุนของเราพันห้าตอนนี้ซัดมา ไม่ใช่พันห้า ห้าพัน ตอนนี้ซัดมาหกพันแล้วนะครับผม ค่อยๆเล่น ค่อยๆเล่น เกมนี้ใช้เวลาหน่อยนะ แต่ได้แน่ ได้แน่ สอง อ่า เอาสักเท่าไหร่ดี สองพัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าตา ต่อครับ หนึ่ง สอง อ่า ได้ก็ได้ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค เพิ่มเบ็ด หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยครับผม หกพันสามแล้วนะ ลดเบ็ดกลับไปเช่นเคยครับผม นี่ทำงี้สลับกันไปเรื่อยๆนะ หนึ่ง สอง สองตากำไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วเลย เพิ่มเบ็ดครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ มาในตาที่สี่ เท่าไหร่แล้วเนี่ย หกพันหก ลดเบ็ดกลับไปเช่นเคย อ่า เล่นอย่างนี้ เล่นอย่างนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบไม่ได้ อ่ะ แถม ไม่คุ้มแล้วนะ ไม่คุ้มแล้ว ไม่คุ้มแล้ว ต้องเพิ่มเบ็ด อ่ะ เรียบร้อยครับ เพิ่มเบ็ดทีเดียวนะ ได้เลยนะผม สี่ร้อยห้าสิบ นะ ตอนนี้ หกพันเก้าร้อย แล้วนะครับผม อ่า หนึ่ง สอง สาม อ่า อีกนิดเดียว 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 เจ็ดพัน เอาให้ได้ เจ็ดพัน อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เรียบร้อยครับผม เจ็ดพัน เรียบร้อยนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับผม สำหรับวิธีเล่นเกมนี้นะ win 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 ง่ายๆนะผม เทคนิคง่ายๆ เพิ่ม bet ลด bet ได้แล้วลด ถ้าเล่นไปสักสิบ สิบ สิบสองตาเนี่ย ผมแนะนำว่าเป็นสิบนะ ถ้าเกิดใครมีทุนหน่อยถ้า ถ้าเกิดใครทุนน้อยอ่ะ เพิ่มเป็นสักสิบสองก็ได้ แต่ถ้าหมุนไปตาที่สิบเอ็ดปุ๊บแล้วมันมาขึ้นมาเนี่ย อันนี้ก็ซวยหน่อยนะครับผม จริงๆแล้วอยากแนะนำให้เป็นสิบนะครับผม เพราะว่ามันคุ้มกว่านะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะผมสำหรับหลามแดงคนนี้ในช่องโจรสล็อตนะครับผม แล้วก็ biogaming วัน นะครับผม มีเกมสล็อตให้เล่นมากมายเลยนะครับผม ก็เออลืมบอกเกมนี้ เกมหมานี่ค่าย pg นะ ค่าย pg pg slot นะครับผม อืม win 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 นะครับผม จะสังเกตโลโก้ของเขาง่ายๆนะครับ จะเป็นรูปหมาตัวสีส้มตัวนี้แหละครับผม อ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบเทคนิคแบบนี้นะผมก็กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นเทคนิคเกมอะไรนะครับผม ก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเอา <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกันเอา โอเค คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
โจรสล็อตไป